ตอนนี้ แปดสิบสาม ชิ้นนะครับ pinpoint อ้าวได้ pinpoint มาแบบไม่ต้องโอนครับอ่า pinpoint ต้องใช้ครับถึงแม้ว่าซาร่าเนี่ยจะถนัดเท้าซ้ายนะครับท้ายพอดีนะครับอ่ะใส่ double touch ให้เลวานไปนะครับปั๊บช่องสุดท้ายของเลวานครับเรียบร้อยโอเคเหลือสี่ตัวแล้วที่วางแผนไว้อึ๊บ interception เอาไว้ใส่กองหลังโอ้ยสามตัวสุดท้ายครับปุ๊บ no look pass <laughs> ลบทิ้งได้เลยตัวนี้เก็บไว้ก่อนอ่ะไปต่อไปต่อไหนๆก็ไหนๆแล้วเอาให้สุดเฮ็ด <laughs> หลังเลย <laughs> ไป dribbling โอ้ยซ้ำห้าชิ้นสุดท้ายนี้กว่าจะเก็บ item เพิ่ม skill ได้แต่ละชิ้นแต่ละชิ้นนะต้องไปเล่นอีเวนต์โอ้ย มาทำอะไรแบบนี้เนี่ย
And I'll follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับสู่ซีรีส์เนมา Miracle นะครับหรือว่าเส้นทางการเดินทางของ ไอ ดี ไก่เนมานะครับคลิปนี้เนี่ยผมจะมาใส่ skill ให้กับตัวลูกรักนะครับรวมถึงตัวหลักๆสำหรับ ไอ ดี ไก่เนมาเป็น ไอ ดี สายฟรีแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่ตัวร่างทรงเนี่ยของเดิมเนี่ยน่าจะมีประมาณสักสองร้อยตัว ก็มี skill ที่แบบว่าเออเอาไปใส่ร่างทรงเยอะแล้วนะครับแต่มันก็ยังไม่พอใจมันก็ยังไม่ถูกใจตัวที่จะใส่ให้แบบไอไอไอ skill หลักๆที่จะใส่ให้กับตัวหลักของเรานะครับผมอย่างเมสซี่นี่เพิ่งได้มาเนี่ยก็ยังไม่ได้ใส่ skill อะไรเพิ่มนะครับผมก็ใส่ยังไม่ได้ใส่อะไรเลยนะครับเดี๋ยววันนี้จะใส่ skill ให้กับเมสซี่ร่าง epic บวก booster ด้วยนะครับผมแล้วก็มันจะมีเลวานนะครับที่ผมยังใส่ไม่ครบนะครับลาซาร่าก็ยังใส่ไม่ครบรวมถึงเนมาเองนะครับผมก็อาจจะเปลี่ยนนะครับผมมี skill ที่ใส่ไปเนี่ยห้า skill ไปนะครับผมก็ตันแล้วแต่ว่าอาจจะเปลี่ยนได้นะครับผมได้ดูกันว่าวันนี้นะครับผมผมมี item เพิ่ม skill อยู่เนี่ยตอนนี้ แปดสิบสาม ชิ้นนะครับเดี๋ยวผมจะใช้ทั้งวิธีใส่แบบสุ่มนะครับแล้วก็ใช้ทั้งวิธีโอน skill นะครับโอนวิธี skill จากตัวร่างทรงนะครับเดี๋ยวผมขอรับก่อนในคลังก็มีอีกนะครับนี่ในคลังก็ได้อีกหกชิ้นนะครับน่าจะเป็นประมาณเก้าสิบชิ้นแล้วตอนนี้นะโอเคดูซิว่าตัวเมสซี่นะครับผมจะได้ skill อะไรบ้างนะครับแปดสิบเก้าชิ้นนะครับอย่างถ้าเป็นเมสซี่เนี่ยที่ผมเล็งๆไว้นะครับก็จะมี Marseille Turn นะครับ Flip Flap นะครับ Sole Control เพื่อให้เป็น special double touch นะครับ Fighting Spirit นะครับแล้วก็ Pinpoint Crossing ในกรณีที่เอาไปยืนปีกนั่นเองนะครับผมแล้วถ้าเกิดว่าพวก skill ยิงไกลถามว่าจะใส่ได้ไหม Long Range Shooting มีอยู่แล้วนะครับ Long Range Curler มีอยู่แล้วนะครับน่าก็น่าจะเพียงพอแล้วนะถ้าใส่ก็ dipping shot ก็มีแล้วอ่ะมันก็ขาด rising shot นะครับผมก็คิดว่าน่าจะเพียงพอแล้วสำหรับ skill ยิงของเมสซี่นะครับแต่เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมจะใช้วิธีทั้งการกดเนี่ยกดสุ่มเพิ่มแบบนี้เลยนะครับแล้วก็รวมถึงการโอน skill มาจากตัวร่างทรงด้วยนะครับสิ่งที่ผมจะอยากแนะนำนะครับผมถ้าเกิดว่าเรามี item เพิ่ม skill เยอะๆนะครับแล้วก็มี จี พี เยอะๆนะครับผมก็ถ้าเป็น skill แรกๆเนี่ยอันแรกสองอันแรกเนี่ยก็ใช้วิธีสุ่ม skill ไปก่อนนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดอันท้ายๆนะครับอันที่สี่อันที่ห้าเนี่ยใช้วิธีโอนมาดีกว่าเพราะว่าถ้าเกิดคุณใส่ skill เต็มแล้วนะครับเราไม่สามารถถอดออกได้นะครับเราได้เราทำได้เพียงแค่กดสุ่มทับมันไปใหม่นะครับไม่สามารถเลือกได้นะครับว่าจะถอดอันไหนออกนะครับเพราะฉะนั้นก็ใช้ให้คุ้มค่าแล้วกันนะครับมาเดี๋ยวผมจะขอเพิ่ม skill ก่อนแล้วกันนะครับขอสุ่มให้กับเมสซี่ก่อนแล้วกันนะครับดูซิว่าจะได้ skill ตามที่ผมต้องการหรือเปล่านะครับผมชิ้นแรกนะครับไปเลยปุ๊บ Acrobatic Finishing ไม่อยากได้ครับ ทับดีกว่า จริง ๆ อันแรกเนี่ยปล่อยไปก่อนนะครับ ถ้าเป็นผมนะสูตรผมนะ ผมจะเปิดประมาณ สาม ชิ้นก่อนนะครับปึ๊บปึ๊บ Long Range Curler อันนี้ซ้ำนะครับ ซ้ำมันก็จะไม่ติดนะครับ มันก็จะหายไปนะครับ อันต่อไปครับปึ๊บ Rising Shot อุ้ยไม่อยากได้แต่ใส่ไปก่อนครับอ่ะอันที่ สาม ครับปึ๊บ ลาโบน่าไม่อยากได้อ่ะแล้วผมก็จะเว้นไว้สอง สองช่องนะครับ เอาไว้โอนนะครับไอ้สามช่องเนี่ยผมจะเอาไว้กดสุ่มนะครับ เพราะว่ามันจะได้ประหยัด จี พี ด้วย ถ้าเกิดว่าเราโอนทั้ง ห้า ช่องเลยเนี่ย โอ้โหช่องหนึ่งใช้ สองแสน สามแสน จี พี อ่ะใช่ป่ะเอ่อลาโบน่าผมไม่ต้องการนะครับ ผมจะกดสุ่มทับไปก่อนนะครับปุ๊บ อ้าวได้ซ้ำลาโบน่าอีกอืมไปใหม่ครับปุ๊บ blocker skill กองหลังไม่เอาครับปุ๊บ Sole Control อ่าได้ Sole Control แล้วครับ <laughs> นี่ได้แบบไม่ต้องไม่ต้องใช้โอน skill นะครับ ไม่ต้องเปลือง จี พี นะครับ แต่อันที่เราสุ่มทิ้งไปอย่าง blocker อะไรพวกเนี้ยคือถ้าเกิดว่าเราใช้วิธีตัวร่างทรงใช่ป่ะมันก็สามารถเอาไปโอนให้กับกองหลังได้ไง แต่อันนี้คือเราต้องสุ่มนะฮะคือเพื่อมันเป็นช่องทางในการประหยัด จี พี นะครับอ่าผมจะเอา Acrobatic Finishing ออกแล้วกันนะครับ เพราะว่าคงไม่ได้เอาเมสซี่ไปยืนกองหน้านะครับผมไปทับเพิ่มไป Long Range Shooting เอามีอยู่แล้วซับ ไปต่อปุ๊บ Aerial Superiority ครับผมเอามาทำไมเนี่ยถ้าเกิดว่าผมสุ่มให้ตัวร่างทรงได้ผมก็จะเอา skill เนี่ยไปใส่พวกกองหลังหรือว่ากองหน้าแบบตัวเป้าได้นะครับผมเสียดายเออเราเลือกวิธีนี้แล้วนะครับมันก็เป็นประหยัด จี พี เพราะว่าผมมี จี พี แค่สาม สามล้านเก้านะครับนี่เป็น ไอ ดี สายฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นต้องใช้คุ้มค่านะครับ Chip Shot Control เหมือนจะมีอยู่แล้วนะครับอืมเราต้องการ Flip Flap ครับตอนนี้เพื่อจะให้เป็น Special Double Touch หรือว่า Marseille Turn นะครับปุ๊บ Low Lofted Pass เอาไว้ก่อนก็ดีนะ เอาไว้ก่อนก็ดีครับผม เอาไว้ก็ดีครับ เอาไว้ก็ดีฮะ ผมว่า สาม skill นี้โอเคแล้ว จริงๆ อยากจะเปลี่ยน Rising Shot นะ แต่กลัวมันเปลืองฮะ กลัวมันเปลือง กลัวเปลือง item เพิ่ม skill เปลี่ยนดีปะวะ เปลี่ยนดีกว่า เปลี่ยนดีกว่า เปลี่ยนดีกว่าครับ ปุ๊บ Pinpoint เอาได้ Pinpoint เฉยเลย บางครั้งก็อาจจะเอาเมสซี่ไปยืนปีกมั้งเอา Pinpoint เก็บไว้ดีกว่า เออ แล้วก็เหลือไว้ สอง ช่องนะครับ ทีนี้เนี่ย ไอ้สองช่องเนี่ยผมจำเป็นที่จะต้องโอน skill แล้วล่ะนะครับ ใช้วิธี Legacy Transfer นะครับ ซึ่งผมมีตัวร่างทรงอยู่เยอะพอสมควรนะครับ ของเก่ายังไม่ได้ไปเอ่อยังไม่ต้องไปเปิดเพิ่มนะฮะ หา Flip Flap มีไหม น่าจะมีนะ อ่า มีฮะ Flip Flap มีทั้ง สาม ชิ้นน่ะ เนี่ยใช้วิธีนี้ก็จะโอนมาโดยใช้ จี พี สองแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน จี พี นะครับ ผมใส่ไปเลย Flip Flap ปุ๊บเน่โอเค ทีนี้เมสซี่เราก็มี Special Double Touch แล้วนะครับผม มี Double Touch ของเดิมนะฮะ นี่มี Double Touch ของเดิมนะครับ แล้วก็มี Sole Control กับ Flip Flap ติดเข้ามานะครับ ทีนี้อีกหนึ่ง skill ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็คือ Marseille Turn ฮะ ที่ผมจะใส่เพิ่มนะครับ ใส่ไปเลย เหมือนจะมีอยู่แล้วนะครับ Legacy Transfer นะครับ ผมตุนไว้เยอะฮะ ฟิลเตอร์ใหม่ครับ Marseille Turn ครับ มีไหมอ่า มีอยู่ตั้ง สาม ชิ้นน่ะอ่า โอนไปเลยครับ สองแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน จี พี ครับ ปึ๊บโอ้ ครบเลยฮะห้า skill ตอนนี้เมสซี่ ครบถ้วนทุกกระบวนความครับ แต่ว่าผมก็ยังติดใจอยู่ที่ skill Pinpoint นะครับ เพราะว่าบางทีผมอาจจะ ไม่ได้เอาเมสซี่ไปยืนปีกนะครับผมจริงๆเนี่ยอยากได้ Fighting Spirit อีกหนึ่งสกิลนะฮะหน้าหน้าผมขวางนิดนึงกล้องขวางกล้องกล้องขวางเอาไว้ตรงกลางดีกว่าเนี่ยจริงๆผมอยากจะได้ Fighting Spirit นะครับทีนี้ถ้าเกิดว่ามันครบ ห้า ช่องไปแล้วแบบนี้เนี่ยถึงแม้ว่าผมจะมีตัวร่างทรงที่มีสกิล Fighting Spirit อยู่แล้วนะครับแต่ไม่สามารถโอนได้แล้วนะครับถ้าเกิดช่องมันครบ ห้า ช่องแล้วเนี่ยเราใช้วิธีโอนสกิลไม่ได้แล้ว ถ้าเกิดผมต้องการ Fighting Spirit นะครับผมต้องกดสุ่มจนกว่าจะได้นะครับโดยไปสุ่มอันที่เราไม่ต้องการอย่างเช่น Pinpoint เนี่ยผมก็ต้องกดสุ่มไปแบบเนี้ยเนี่ยผมต้องกดสุ่มไปแบบเนี้ยกดสุ่มไปเรื่อยๆ จนกว่าจะได้ Fighting Spirit อ่ะซึ่งโอกาสมันน้อยมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องบริหารให้คุ้มค่านะครับว่าเออจะใช้วิธีแบบกดสุ่มหรือว่าจะใช้วิธีโอนมานะครับผมเอาค้างไว้แบบนี้ก่อนแล้วกันเสียดายไม่ได้ Fighting Spirit เออว่ะเสียดายว่ะ อ่ะค้างไว้ก่อนแล้วกันกลัวไอเทมหมดนะครับเดี๋ยวค่อยมาว่ากันถ้ามันเหลือนะฮะอ่ะเมสซี่จบไปนะครับแล้วก็เลวันดอฟสกี้ครับเลวันดอฟสกี้ตัวนี้เป็นกองหน้าตัวเป้าผมเลยนะฮะตอนแรกใช้เอ็มบัปเป้อยู่ตัวนี้เอ่อสลับมาใช้เลวาน Showtime นะครับลงไป หนึ่งร้อยหกสิบห้า เกมแล้วทำไป หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ประตูนะครับผมก็ยังไม่เยอะมากสำหรับจำนวนแมตช์เพราะว่าเมื่อก่อนแรก ๆที่ปั้น ไอ ดี นี้เนี่ยก็ใช้เอ็มบัปเป้ร่างการ์ดเขียวนะครับเล่นไปกี่แมตช์แต่ดูดินี่ใช้เอ็มบัปเป้ร่างนี้อยู่นะครับผมลงไป สามร้อย สามร้อยเก้าสิบสาม แมตช์ <laughs> ตอนแรกใช้ตัวนี้เป็นตัวหลักอยู่นะครับ ทีนี้เลวานของผมอ่ะผมก็ใส่สกิลไว้แล้วนะครับ ก็คือ Aerial Superiority Fighting Spirit แล้วก็ Sole Control นะครับผมถามว่าอยากได้ Double Touch ไหมก็อยากได้นะ แต่เดี๋ยวผมจะลองสุ่มก่อนแล้วกันนะครับ มันเหลืออีก สอง ช่องใช่ไหมผมจะลองสุ่มแล้วกันนะครับอ่าลองสุ่มไปก่อนแล้วกันนะครับว่าจะได้สกิลที่ต้องการหรือเปล่านะครับเหลือเว้นไว้ช่องหนึ่งแล้วกันนะครับอยากได้ Double Touch เหมือนกันแหละปึ๊บลาโบน่าไม่เอาครับซ้ำที่เดิมครับปึ๊บ Rising Shot มีอยู่แล้ว ต่อครับปุ๊บ Blocker ไม่เอาครับเสียดายไปใส่กองหลังได้ปุ๊บ One Touch Pass เอาไว้ดิอ่าเอาไว้ครับ One Touch Pass เอาไว้เอาไว้ทำชิ่งกับพวกเอ่อกองกลางหรือกลางรุกหรือปีกนะครับ One Touch Pass เอาไว้ ทีนี้เหลือช่องหนึ่งครับทุกคนเหลือช่องหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดผมอยากได้ Double Touch ให้เลวานเนี่ยก็คงต้องต้องใส่เป็นใช้วิธีเป็นโอนสกิลมานะครับแต่ต้องคิดดีๆนะฮะว่านอกเหนือจาก Double Touch ผมอยากได้อันอื่นอีกหรือเปล่าเนี่ยผมขอดูนิดนึงมีสกิลพิเศษอย่าง Phenomenal Finishing อยู่แล้วนะครับ Fighting Spirit มีอยู่แล้ว Heading มีอยู่แล้ว Aerial มีอยู่แล้ว Acrobatic Finishing First Time Shot เอ้ยได้ Double Touch มาก็ดีเนาะแต่ไม่แต่จะไม่ได้เป็น Special Double Touch นะครับ เพราะว่าช่องไม่พอแล้ว ผมใส่ Sole Control ไปไว้เนี่ย ไม่มีช่องที่จะใส่ให้เป็น Flip Flap แหละ แต่ไม่เป็นไรเนาะผมคิดว่าผมจะโอนสกิลให้กับเลวานไปนะครับ ก็ใช้วิธี Legacy Transfer นะครับ เหมือนจะมี Double Touch อยู่แล้วนะครับ ตัวร่างทรงนะฮะปึ๊บปึ๊บนี่มีอยู่ตัวสุดท้ายพอดีนะครับอ่ะใส่ Double Touch ให้เลวานไปนะครับปั๊บช่องสุดท้ายของเลวานครับเรียบร้อยโอเค ทีนี้ก็ได้ ห้า ช่องแล้วนะครับเลวานผมมี Double Touch แล้วนะโอเค น่าจะเพียงพอแล้วนะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับสถานการณ์นะ บางคนอาจจะเปิดได้สกิลนู้นสกิลนี้นะครับ แต่ส่วนใหญ่ผมจะใช้วิธีโอนสกิลมากกว่านะครับ แต่มันจะเปลือง จี พี หน่อยนะฮะ เพราะฉะนั้นขยันเก็บอีเวนต์ไว้เยอะๆครับผม จี พี ก็สำคัญนะครับ อ่าผมครบ สอง ตัวแล้ว จริง ๆ สาม ตัวแล้วนะครับ เนย์มาร์ก็ใส่ครบไปแล้ว ยังไม่ใส่เพิ่มแล้วกันนะครับ ผมมาดูที่โมเมดซาร่าก่อนแล้วกันนะครับ บางโมเนี่ยผมใส่ไปแล้วแค่อันเดียวก็คือ Marseille Turn นะครับ ซึ่งโมซาร่าเนี่ยก็จะมี Double Touch อยู่แล้วใช่ไหมเอ่อยังขาด Flip Flap กับ Sole Control นะครับผมยังไงผมก็ชอบ Special Double Touch อ่ะผมจะใส่ Flip Flap กับ Sole Control ให้ซาร่านะครับ ส่วนสกิลอื่นเนี่ยสกิลปั่น Long Range Curler มีอยู่แล้วนะครับ อ่าแล้วก็ Fighting Spirit นะครับที่ยังขาดอยู่นะ One Touch Pass Through Passing ใส่ไปก็ได้เนาะ เออพวกจังหวะ เออเปิดเลียดเลียดปาดมาเลียดเลียดอ่ะ แบบเรากดกด through กดไหลแทงทะลุช่องอ่ะ ปีกก็สำปีกก็ได้เหมือนกันนะ ถ้าถ้าไม่รู้จะใส่สกิลอะไรนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะใช้วิธีเพิ่มสกิลก่อนแล้วกันนะครับ เพื่อประหยัด จี พี นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเหลือช่อง สอง ช่องค่อยไปใช้วิธีโอนนะครับ อ่ะต้องการคือ Fighting Spirit นะครับ Flip Flap Sole Control นะครับผมมาปุ๊บ Long Range Curler มีอยู่แล้วอ่ะ Pinpoint ก็ยังไม่มีเนาะเออ Pinpoint ด้วย Pinpoint ด้วย Pinpoint ต้องใช้ครับ ปีกต้องใช้นะครับ มาปุ๊บ Cut behind and turn อันนี้ไม่ชอบครับผมไม่เอาไม่เอาไม่เอาอูเหลือ เจ็ดสิบเอ็ด ชิ้นครับปุ๊บ Low Latest Pass อ่ะอันนี้ก็เอาไว้เก็ตก็ได้นะ แต่ส่วนใหญ่มันจะเป็นพวกจังหวะแบบเปิดไกลๆ พวกเอ่อกองกลางตอนลึกมากกว่า จริงๆไม่ไม่เอาไว้ก็ได้นะ เออแต่เปิดช่องที่ สาม ก่อนแล้วกันนะครับ เอาไว้ก่อน เปิดช่องที่ สาม ก่อนเผื่อเผื่อใช้เผื่อใช้ครับปุ๊บ No look pass ไม่เอา skill show ไม่เอานะครับผมจริงๆเนี่ยปกติผมจะทำเป็นตาราง Excel ไว้เลยนะ ถ้าเกิดใครดูคลิป อี พี ที่แล้วนะครับ เวลาผมเปิดสุ่มสกิลผมจะเก็บเป็น Excel ไว้เลยว่าเอ่อ ไอ ดี ไก่เนี่ยมาเนี่ยผมมีตัวร่างทรงที่เป็นสกิลนี้กี่ชิ้นกี่ชิ้นกี่ชิ้นนะครับผมเก็บเป็นสถิติไว้เลยนะครับผมแล้วก็มีเทคนิคในการเปิดสกิลอะไรต่างๆ แต่ว่าในคลิปนี้เอาแบบฉบับรวบรวบรัดเลยนะครับ ใช้วิธีแบบเปิดไปด้วยแล้วก็โอนไปด้วยนะครับผมอันนี้ไม่เอาครับ No look pass long range curler ซ้ำอีกอือหือเสียดายว่าเปิดแบบนี้นะ Pinpoint อ้าวได้ Pinpoint มาแบบไม่ต้องโอนครับอ่า Pinpoint ต้องใช้ครับถึงแม้ว่าซาร่าเนี่ยจะถนัดเท้าซ้ายนะครับแต่มันต้องมีจังหวะที่ต้องได้เปิดจากเท้าขวาเปิดบ่งบ้างนะครับผมอ่าเหลือ สอง ช่องนะครับ ผมต้องการ Flip Flap กับ Sole Control ใช่ไหม Flip Flap กับ Sole Control นะครับแล้วก็ Fighting Spirit นะครับผมเอา Low Latest Pass ออกแล้วกันนะครับอีก สอง ช่องเอาไว้โอนเอาแล้วกันนะครับผมเอาอันนี้ออกครับปึ๊บ Long Range Shooting ไม่มีอ่ามีอยู่แล้วนะครับปึ๊บ เออสกิลสับไม่เอาครับผมเออมีอยู่แล้วด้วยปึ๊บอ้าว Flip Flap อ้าโอเค โอเค นี่ไม่ต้องเปลืองด้วยเออดวงดีดวงดีดวงดีได้ Flip Flap แล้วนะครับ ส่วนอีก สอง ช่องเนี่ยผมไม่ขอไม่ขอวัดดวงแล้วกันนะครับ ผมกลัวหมดเยอะนะฮะ อีก สอง ช่องที่เหลือเนี่ยผมจะใช้วิธีโอนนะครับ ก็คือ Fighting Spirit กับ Sole Control นะครับผมมาเซอร์เทิร์นมีแล้วนะ โอเค Fighting Spirit กับ Sole Control นะครับ โอเคมาซาร่ามาจะได้ครบครบอีก หนึ่งตัวนะครับ Legacy Transfer นะครับ แล้วก็ดูว่ามีหรือยังนะครับ Fighting Spirit กับ Sole Control นะครับ Sole Control เหมือนจะมีอยู่ยังเหลืออยู่นะอ่าโอเค Sole Control มาปุ๊บอ่ามีอยู่ครับเหลือตั้งหลายตัว สาม ตัว โอเค ใส่ Sole Control ไปนะครับปุ๊บทีนี้ซาร่าผมก็จะเป็น Special Double Touch แล้วนะครับ อีกอันนึงก็คือ Fighting Spirit นะครับ Legacy Transfer ครับผมใส่มา Filter Fighting Spirit ครับ เหมือนจะมีไหมอุ้ยไม่มีแล้วอ่ะ Fighting Spirit หมดแล้วครับทุกคน เดี๋ยวผมต้องไปเปิดร่างทรงเพิ่มอ่า Fighting Spirit หมดแล้ว เอาไงดีว่าดูตัวอื่นหน่อยครับผมซอนฮึมินครบหรือยังซอนฮึมินใส่ไปแล้ว สาม นะครับ เป็นไฟเอ่อเป็น Special Double Touch นะครับ Sole Control Flip Flap นะครับ มีหมักเซยเทิร์นยังไม่ได้ใส่นะครับ ให้ซอนนะ อืม เหลือ สอง ช่องพอดีเลยอะสกิลปั่นมีหรือยังมีแล้วด้วย Fighting ก็ยังไม่มี Fighting Spirit นี่คือจำเป็นจำเป็นต้องใส่ทุกตำแหน่งเลยนะครับรูเบนดีอาร์สล่ะดีอาร์ส Showtime ผมยังไม่ได้ใส่ skill อะไรเลยนะครับ ขอดูนิดนึง Man Marking Decision Aerial Sliding Captaincy Fighting เออเหมือนจะขาด blocker อยู่นะครับ blocker ยังไม่มีฮะ แล้วก็ถ้าได้ Weighted Pass ก็จะดีเหมือนกันนะครับ blocker ยังไม่มีครับ ผมขอใส่แบบนี้ก่อนแล้วกันนะครับ กดสุ่มก่อนแล้วกันนะครับปุ๊บ Captaincy อ่ะเก็บไว้ก่อนอ้าวมันซ้ำนี่หว่า ไปต่อ Long Range Curler ไม่เอาครับ ไปต่อ Gamesmanship ไม่เอาครับ อุ้ย คิดผิดหรือคิดถูกเนี่ย คิดผิดหรือคิดถูกที่จะมาเปิดสุ่มแบบนี้แทนที่จะโอนมา Sliding มีอยู่แล้วอีกโอ้ยเปิด blocker มา Interception มีอยู่แล้วอีกอืมเสียดายมา Interception ไม่งั้นเอาไปใส่ตัวอื่นได้อึ๊บ Track back ไม่เอา โอ้ย ลาโบน่าโอ้ยเอ้ยเปลืองเปลืองเปลืองกว่าจะได้มาแต่ละชิ้น first time shot อุ้ยกว่าผมจะได้มาแต่ละชิ้น ผมว่ากองหลังอย่าง ดีอาร์สเนี่ยมีมันมีช่องเหลืออยู่แล้วนะครับ ผมอันไหนที่พอเก็บโอ้โหเมื่อกี้ไม่น่าเอา track back ออกกันเลยเนาะอันไหนที่พอใช้ได้เก็บไว้ก่อนนะครับ dipping shot ไม่ได้ยิงอยู่แล้วอุ้ย Captaincy ซ้ำอีกอืมเปลืองแล้วงี้เปลืองแล้วครับ Aerial มีอยู่แล้ว โอ้ยเสียดาย Acrobatic Clear อ่ะโอเค อันนี้ได้ใช้ <laughs> แต่จริงๆเป็น skill ดาบสองคมนะ Acrobatic Clear เออมันคือ skill ที่แบบเคลียร์บอลท่ายากๆ อย่างเช่นตีลังกาจักรยานอากาศเคลียร์บอลเนี่ยแทนที่จะใช้หัวกับไปใช้ท่ายากๆเคลียร์นะครับผมแต่ไม่เป็นไรฮะเอาใส่ไว้ก่อนเออส่วน blocker ผมว่าผมว่าโอนดีกว่าครับ ผมกลัวจะเสียมากกว่านี้เลยใส่ไปก่อนแล้วกัน เพราะว่าช่องมันเหลืออยู่แล้วแหละช่องมันมีตั้ง ห้า ช่องผมว่าถ้าได้อะไรก็ใช้ไปก่อนนะครับเออไม่จำเป็นก็ไม่เป็นไรอ้าวได้ Weighted Pass เฉยเออเออโอเคเซนเตอร์ต้องมีจังหวะวางอยู่แล้วโอเคเฮ้ยดวงดีเว้ยอ่าขออีกช่องหนึ่งขออีกช่องหนึ่งฮึบ Low Weighted Pass อันนี้ซ้ำขออีกช่องหนึ่งขออีกช่องหนึ่ง Rising Shot ไม่เอา ขอให้ได้ใช้สักช่องหนึ่งสักช่องหนึ่ง Scott Move ไม่เอา Double Touch มาได้ไหม Sole Control อ่ะเก็บไว้เก็บไว้ อันนี้เผื่อได้ใช้ฮะจังหวะอ่าจะได้เสียบอลยากๆหน่อยนะครับผมอ่าเหลือ สองช่องผมใช้วิธีโอนแล้วกันนะครับผมก็เป็น skill blocker หนึ่ง skill แล้วกันนะครับผม Legacy Transfer อย่าลืมนะฮะ เราต้องไปใช้ร่างทรงเปิดหาตัว Fighting Spirit อีกเพียบเลยนะฮะ ยังขาดเพียบเลยนะครับเอ่อผมจะใส่ blocker ไปนะครับผมตัวนี้โอเคอ่าเหลือตัวสุดท้ายพอดีครับผมอ่าเก็บไว้เยอะครับ blocker ใส่เข้าไปปุ๊บโอเค สวยๆ ยังขาดตำแหน่งผู้รักษาประตูอยู่นะครับ ประตูเนี่ย เดี๋ยวผมรอเอ่อปีเตอร์ใช่ไหม <laughs> ไม่มีจะจะมีโอกาสได้ไหม epic อ่ะเออน่าจะครบแล้วเหลือซอนนะครับอ่าตัวนี้นูโน่เมเดสก็ใช้เป็นตัวหลักอยู่นะเนี่ย ผมก็ใส่พวก man marking ให้แล้วนะครับ blocker ใส่แล้วนะครับ skill สำคัญใส่ไปแล้วนะครับ โอเคเอ่อคันเซโลล่ะคันเซโลแบ็คขวาแบ็คขวาก็ Fighting Spirit ใส่ไปแล้วนะครับผมมันมี man marking อยู่แล้วเนาะอ่า man marking ใส่ไปแล้วนะครับ ก็เหลือ Fighting Spirit นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดตามหา Fighting Spirit อีกสัก สอง ชิ้นนะครับผมใส่ให้กับซาร่าใช่ไหมเอ่อซอนนะครับผมปีกซ้ายปีกขวายังไม่มี Fighting นะครับแต่ปกติผมก็จะใช้พวกตัวสำรองอยู่แล้วนะ ปีกจะเปลี่ยนออกอยู่แล้วนะครับ แล้วฮาแลนด์นะครับฮาแลนด์ผมมี Aerial หรือยังครับอ้าวฮาแลนด์ยังไม่มี Aerial Superiority นะครับผมฮาแลนด์ล่างนี้เอ่อขอสุ่มใส่แล้วกันนะครับ ขอสุ่มใส่แล้วกันนะใส่ Aerial Superiority นะจะเป็นจะเป็นเลยแหละ skill นี้นะครับ Cut behind turn เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนปุ๊บ ชิป อ่าซ้ำครับซ้ำเดี๋ยวโอนได้ถ้าเกิด ถ้าเกิดดูท่าทางแล้วเปลืองเนี่ยโอนได้นะครับ super sub มีอยู่แล้ว โอ้ยเสียดาย Chop turn เก็บไว้ก่อนอ่ะอันที่สามอ่ะ Low pass นะครับ อันนี้ไม่ไม่ได้ซีเรียสเท่าไหร่ เป็นตัว super sub อืมต้องการ Aerial Superiority นะครับ Through Passing อ่าเก็บไว้ก่อน พอพอพอเอาแค่นี้พอ แล้วก็เออผมใช้วิธีโอนแล้วกันนะ จะได้ไม่เปลืองนะครับ เพราะดูเหมือนว่า Aerial Superiority จะมีอยู่แล้วนะครับ Legacy Transfer นะครับผม แล้วก็เอ่อนี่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 โอเค มีไหมมีทั้ง สามชิ้นเนี่ยเออโอเค อ่ายอมเสียอีก สองแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน จี พี นะครับไป โอเค เรียบร้อยครับฮาแลนด์ผมก็มีแล้วตัวสำรองนะครับผมตัวสำรองส่วนใหญ่ผมเป็นการ์ดเขียวมันใส่ skill เพิ่มไม่ได้นะครับโอเคทีนี้เดี๋ยวผมเหลือ item อยู่หมอปลาละหมอปลาผมใส่ครบแล้วเนาะเหมือนจะครบแล้วนะครับอ้าวยังขาดอยู่เหมือนกันนี่หว่า through passing แต่ skill เกมรับครบแล้วนะหมอปลาโอเคโอเคเดี๋ยวผมจะหา Fighting Spirit เพิ่มนะครับเพื่อใส่ให้กับซาร่ากับซอนนะครับตอนนี้เนี่ย item เหลือประมาณกี่ชิ้นเหลือ สามสิบแปด ชิ้นนะครับสามสิบแปด ชิ้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปซื้อตัวร่างทรงมา สามสิบแปด ตัวแล้วกันนะครับแล้วก็เอ่อเปิดตามล่านะครับผม skill เพิ่มเติมนะครับอ่าผมใช้ตัวนี้เลยแล้วกันผมขอซื้อ สามสิบแปด ตัวนะครับขอเวลาแป๊บหนึ่ง
A few moments later.
อ่ะตอนนี้ผมซื้อตัวร่างทรงมาประมาณ ยี่สิบ ตัวก่อนนะครับผมเดี๋ยวผมขอลองลุ้น ยี่สิบ ตัวก่อนนะครับถ้าเกิดว่ายังไม่ได้เนี่ยผมจะเหลือ item ไว้คือใจผมอยากจะไปสุ่ม Fighting Spirit ให้กับเมสซี่ด้วยไงวางแผนผิดไปนิดนึงนะครับผมเสียดายยังไม่ได้ใส่ Fighting Spirit ให้เมสซี่นะฮะแล้วนี้มันโอนไม่ได้แล้วด้วยนะครับต้องไปสุ่มเพิ่มนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะลองสุ่มอันเนี้ยให้ซอนกับซาร่าแบบ ยี่สิบ ตัวก่อนนะครับดูซิว่าจะได้ Fighting Spirit สักตัวไหมยี่สิบ ตัวนะครับอันแรกมา Ariel อ่ะเก็บไว้ได้ใช้อันนี้ได้ใช้แน่นอนครับอ่าได้ใช้แน่นอนนะครับ skill สำคัญแบบนี้นะครับตัวที่สองครับไป Heel Trick ตอกส้นเออนี่ก็ได้จริงๆก็มีประโยชน์เหมือนกันนะถ้าเปิดได้แบบไม่ต้องโอนนะเออไม่ต้องกลัวเสีย จี พี อ่า skill สับนะครับผมตัวที่สี่ครับไปไวๆเลยฮะยี่สิบตัวตัวที่สี่ Scott Move อันนี้ลบทิ้งได้เลยนะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเกิดว่าคลังลกต้องลบทิ้งเนี่ยตัวต่อไปครับ skill เรียกฟาวตัวต่อไปครับไปเรื่อยๆเลยอันจริงๆอันไหนไม่ได้ใช้เนี่ย first time shot อันนี้จำเป็นนะครับอันไหนไม่ได้ใช้ก็ลบทิ้งได้นะถ้าเกิดว่าเดี๋ยวคลังเต็มนะแต่นี้ตอนนี้คลังยังไม่เต็มนะครับผมก็เลยเก็บไว้ก่อนนะครับผม knuckle shot อ่านี่ก็ถือว่าใช้ได้นะ knuckle shot นะแต่จะคุ้มค่ากับการโอนหรือเปล่านะครับแต่ถ้าเกิดสุ่มได้ก็โอเคนะ heel trick นะครับโอ้มาเรื่อยๆครับยี่สิบตัวพอนะ fighting ยังไม่ออกเลยครับต้องการ fighting นะโอ้ยเวลานี้ไม่มาเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> พูดไม่เป็นอย่าอย่าเสดอ <laughs> outside curler อ่าก็จะเป็นเหมือนกันนะ outside น่ะเออใช่ไหมมาโอ้ยจะ God move เตอร์ไม่มาเลยเว้ยเฮ้ยจะหมดแล้วมั้งเนี่ยโอ้ first time shot โอ้ย fighting ไม่ออกเลยว่าเป็น skill แรงจริงครับทุกคนไม่ออกเลยฮะปึ๊บ long range curler อีกโอ้ยหมดแล้วมั้งเนี่ยมาหน่อยมาหน่อย fighting สักตัวหนึ่งอืม outside อีกแล้วโอ้จะหมดแล้วยี่สิบชิ้นยี่สิบตัวครับมาให้ผมหน่อยครับ pinpoint อ่ะอันนี้ได้ใช้อันนี้ของดีอันนี้ของดีเดี๋ยวมีปีกใหม่ๆมาต้องใช้แน่นอนครับ fighting อืมไม่มาเลยเว้ยเฮ้ยเหลือสี่ชิ้นละเหลือสี่ตัวแล้วที่วางแผนไว้อึ๊บ interception เอาไว้ใส่กองหลังโอ้ยสามตัวสุดท้ายครับปุ๊บ no look pass <laughs> ลบทิ้งได้เลยตัวเนี้ย มาอีกสองชิ้นสุดท้ายปุ๊บเอาใส่คือเลยไม่มาเลยวะเฮ้ยอะไรวะโอ้มาหน่อยครับปุ๊บ man marking เอ้ย man marking ก็สำคัญนะเอาไว้ใส่แบ็คตัวใหม่อือหือเหลือสิบแปดชิ้นครับทุกคนยังไม่มาครับ Fighting Spirit อืมเอาไงดีวะผมจะใส่ให้เมสซี่ดีไหมเนาะผมจะสุ่มเมสซี่ดีไหมเนี่ยตอนนี้ถ้าเกิดว่าผมจะสุ่มให้เมสซี่ผมก็คงต้องถอดถอดอะไรดีอะถอด pinpoint เหรอแต่บางทีก็อาจจะเอาไปยืนเป็นปีกไงถ้าไปยืนเป็นปีกก็ต้องมีเปิดบ้างอะเสียดายว่ะหรือเอา low lofted pass ออกไหมแต่อยาก Fighting Spirit จริงๆครับอยากได้จริงๆนะครับแต่ low lofted pass อ่าควรจะเอา low lofted pass ออกดีกว่าเพราะบางทีผมว่าต้องเอาเมสซี่ไปยืนปีกแน่นอนนะครับผมมีสิบแปดชิ้นเนี่ยผมจะเอายังไงดีครับทุกคนถ้าเกิดไปสุ่มตัวร่างทรงต่อเนี่ยมันก็ถ้าสุ่มไม่ได้ skill ที่ต้องการมันก็สามารถเอาไปใช้กับตัวอื่นได้ไปโอนให้ตัวอื่นได้ใช่ปะอย่างเช่น man marking อะไรเมื่อกี้ผมก็ยังหาอยู่นะครับแต่ถ้าสุ่มทับไปแบบเนี้ยคือถ้าเสียแล้วก็เสียเลยไงถ้าไม่เอาก็ไม่ได้เลยนะครับแล้วสิบแปดชิ้นเนี่ยต้องการแค่ Fighting Spirit ให้กับเมสซี่อย่างเดียวเนี่ยคิดหนักอยู่เหมือนกันนะครับ ตอนนี้คลิปน่าจะยาวแล้วนะผมติดไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมไปคิดต่อแล้วกันนะครับว่าเอ่อไปเก็บไปเก็บ item เพิ่มต่อแล้วกันนะครับอีกสักประมาณห้าสิบชิ้นนะเดี๋ยวเรามาเปิด Fighting Spirit ให้กับเมสซี่ดีดีกว่าเนาะยังไงก็ต้องอยากได้เนาะลองสักแปดชิ้นก่อนแล้วกันอ่ะผมขอลองแปดชิ้นนะครับไปเลยเอา low lofted pass ออกนะครับ cut behind turn ไม่เอาครับไป Dipping Shot มีอยู่แล้วครับอขอแปดชิ้นพอนะเหลือไว้สิบชิ้นครับ Scott Move ไม่เอาครับไป Fighting หน่อย Long Range Curler โอ้โหขนาดเปิดร่างทรงยังไม่ออกเลยปุ๊บ Heading ไม่เอาครับมาทำไมปุ๊บ Acrobatic Finishing เออไม่เอา Fighting Spirit long range โอ้ยอึ๊บ Blocker ไม่เอาอันสุดท้ายแล้วโอ้ยเลยแล้วเลยแล้ว long throw เอาทุ่มไกล skill มาทำไมโอ้ยหลวมตัวไปแล้วอ่ะ Chop Turn เก็บไปก่อนใส่ Chop Turn ไว้แล้วกัน <laughs> ใส่ skill Chop ไว้แล้วกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดเรากดไปแปดอันปุ๊บเนี่ยถ้ามันได้ไม่ได้ skill ที่เราต้องการเนี่ยเฮ้ยกดไปเลยเว้ยกดไปเลยไหนๆกันไหนๆแล้วเหลือแปดชิ้นสุดท้ายเอาลูกตอกส้น heel trick เฮ้ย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 เก็บไว้ก่อนอ่ะไปต่อไปต่อไหนๆกันไหนๆแล้วเอาให้สุดเฮ็ด <laughs> หลังเลย <laughs> ไป Dribbling โอ้ยซ้ำห้าชิ้นสุดท้ายนี้กว่าจะเก็บ item เพิ่ม skill ได้แต่ละชิ้นแต่ละชิ้นนะต้องไปเล่นอีเวนต์โอ้ย มาทำอะไรแบบนี้เนี่ย long range โอ้ยสามชิ้นสุดท้ายครับปุ๊บอึ๊บ Aerial Superiority มาทำไมเหลือสองชิ้น อึ๊บ Scott Move ชิ้นสุดท้ายแล้วครับพี่น้องครับปุ๊บ heel trick เอออย่างดีว่าได้ heel trick ต่อส่งท้ายมาได้ใช้หน่อยนะครับ skill heel trick เก็บไว้ก่อนแล้วกันนะ <laughs> เมสซี่คุณต้องมี item ประมาณสักห้าสิบชิ้นนะ <laughs> เพื่อจะมาสุ่มให้ได้อันสุดท้ายอันที่ต้องการเนี่ยผมไม่น่าผมวางแผนผิดไปหน่อยผมน่าจะเว้นช่องไว้เพื่อให้ใส่ Fighting Spirit ได้นะครับผมอันนี้ก็ทำแบบ real ๆให้ดูกันเลยนะครับว่าเออเทคนิคในการใส่ skill เลือกใส่ skill เพิ่มเติมเนี่ยมันมันใช้วิธีการสุ่มแบบนี้แหละครับแล้วก็โอน skill ได้นะครับผมเนี่ยเกือบร้อยชิ้นนะหายวับไปกับตาเลยนะครับแล้วยังแต่แต่ยังดีที่ จี พี ผมยังเหลือนะถ้าเกิดเราใช้วิธีโอน skill อย่างเดียวถามว่าได้ไหมได้นะแต่ว่ามันจะเปลือง จี พี มากนะครับเราต้องเก็บไว้นะครับเผื่ออนาคตเผื่อทำอย่างอื่นเผื่อเพิ่มช่องเพิ่มอะไรด้วยนะครับผมโอเคครับประมาณนี้ก่อนสำหรับคลิปนี้นะครับก็จริงๆก็ได้สมหวังตามปรารถนาไปหลายตัวเหมือนกันนะครับแต่ยังขาด Fighting Spirit ให้กับซอนฮึงมินนะครับผมซาร่าและโดยเฉพาะลีโอเนลเมสซี่นะครับแต่ลายของเมสซี่เนี่ยมันใช้วิธีโอนไม่ได้แล้วต้องไป สุ่มแบบเมื่อกี้เนี่ยนะครับผมแล้วไม่รู้ว่าจะได้เมื่อไหร่ด้วยเพราะผมต้องเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะครับโปรเจกต์นี้โปรเจกต์ Fighting Spirit ให้กับเมสซี่เนี่ยเก็บไว้ก่อนแล้วยาวๆแล้วกันนะครับมันต้องมีไอเทมเยอะๆนะครับเพราะมาลุ้นกันอีกทีนะครับผมใส่ตัวอื่นให้ครบก่อนนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
For the better this time. I thought.